สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรวันนี้จะมาอัปเดตในส่วนของ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก บ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับประเทศไทยนะครับถ้าดูลักษณะช่วงเช้าก็จะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆเช้าถึงเที่ยงมีกลุ่มเมฆปกคลุมอยู่แถวภาคเหนือนะครับภาค ตะวันออกแล้วก็ในส่วนของภาคใต้นะครับ แล้วก็ดู ลักษณะของมาพายุ เมวานะครับเมวาก็เริ่มที่จะหักหัวนะครับไปด้านในส่วนของ เฉียงขึ้นไปด้านเหนือแล้วก็วกกลับไปด้านตะวันออกนะครับหลังจากที่มาเจอในส่วนของ แผ่นดินสองเกาะที่กั้นอยู่นะครับทำให้เขาวกกลับไปนะเพราะฉะนั้นก็ ตัวนี้ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงนะครับแต่ว่าก็น่าจะส่งผลกระทบทางอ้อมนะครับนี่นะครับเขาจะมาเหนี่ยวนำนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ เขาก็จะมาเหนี่ยวนำทำให้ลม ตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ภาคใต้นะครับท่านผู้ชมก็จะมีลมแรงนะครับลมในส่วนของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่ปกคลุมประเทศไทยนะครับก็มีกำลังแรงขึ้นนะครับภาคใต้และภาคตะวันออกนะครับ ส่งผลทำให้ในส่วนของภาคใต้และภาคตะวันออกเกิดฝนตกชุกมากขึ้นนะครับในวันนี้นะครับเนื่องจาก อิทธิพลของลมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงนะครับคลื่นลมแรงนะครับเนื่องจาก ดูลักษณะลมแล้วก็ไต้ฝุ่นเมวานะครับมาดูดให้ในส่วนของลมตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งอันดามันของประเทศไทยนี่มีกำลังแรงขึ้นนะครับท่านผู้ชม ส่งผลทำให้วันนี้หลายๆพื้นที่โดยเฉพาะเน้นภาคตะวันออกกับภาคใต้เนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ เมื่อดูลักษณะฝนนะครับก็จะเห็นนะครับว่า ถ้าวันนี้ถ้าดูโมเดลฝนเนี่ยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะปกคลุมภาคใต้กับภาคตะวันออกมากขึ้นนะครับ จะเห็นว่าในส่วนของภาคใต้กับภาคตะวันออกเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดฝนมากนะครับแล้วก็อาจจะตกหนักด้วยนะครับในบางพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่แถวภาคใต้ก็ระมัดระวังนะครับในเรื่องของ พื้นที่นะครับที่อาจจะเกิดฝนตกหนักนะครับแล้วก็ฝน หนักมากระวังคลื่นที่คลื่นทะเลนะครับคลื่นลมที่ทะเลก็มีกำลังแรงนะครับเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย มีกำลังแรงเพิ่มขึ้นนะครับดูจากเมวานะครับก็คือเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับในส่วนของพายุเมวาไม่ได้ส่งผลอะไรกับประเทศไทยโดยตรงนะครับแต่ว่าส่งอ้อมส่งผลทางอ้อมก็คือมาดึงดูดให้ลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นมรสุมที่พัดเอาฝนมาตกในประเทศไทยเนี่ย มีกำลังแรงขึ้นนะครับโดยเฉพาะในส่วนของพื้นที่ภาคใต้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่นะครับที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้นะครับ บ่ายถึงค่ำนี้นะครับก็จะมีหลักๆก็จะมี ภาคตะวันออกนะครับก็ประกอบไปด้วยระยองจันทบุรีและตราดนะครับท่านผู้ชม สามจังหวัดของภาคตะวันออกนะครับซึ่งถ้าดูจากโมเดลเมื่อกี้นี้ลักษณะลมจะปกคลุม สามสี่ จังหวัดนี้แรงนะครับแล้วก็ ภาคใต้ฝั่งอันดามันที่น่าเป็นห่วงก็คือฝั่งที่รับลม มรสุมเต็มๆก็คือในส่วนของ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับหรือว่าฝั่งตะวันตกเนี่ยก็ประกอบไปด้วยสามจังหวัดหลักที่ กรมอุตุนิยมวิทยาขีดสีแดงเพื่อที่จะให้เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับก็คือ ในส่วนของระนองพังงาแล้วก็ภูเก็ตนะครับ แถวนี้ฝนจะตกชุกนะครับในช่วงนี้นะครับในขณะเดียวกันสีเหลืองจังหวัดอื่นก็เป็นสีเหลืองนะฝั่งอันดามันก็ได้แก่กระบี่ตรังและสตูลนะครับ นี่คือเป็นพื้นที่ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกสีเหลืองแดงในขณะเดียวกัน วันนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนเรื่องคลื่นลมแรงและฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ก็เน้นที่ภาคใต้นะครับโดยเฉพาะ ฝั่งอันดามันนะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวเรือที่เดินเรือในภาคใต้ก็ระมัดระวังนะครับในส่วนของ คลื่นลมแรงณเวลานี้นะครับ ในส่วนของจังหวัด ฝั่งตะวันออกจังหวัดภาคตะวันออกของประเทศไทยก็เช่นกันนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองและลมแรงเช่นกันนะครับโดยเน้นชลบุรีระยองจันทบุรีตราดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับ ก็เป็นเก้าจังหวัดของภาคใต้กับภาคตะวันออกที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึง หนักมากนะครับฝนหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับ เดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับว่าวันนี้เนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยมี ฝนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับอัปเดตตอนเช้าวันนี้นะครับ ก็ภาคเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นแม่ฮ่องสอนตากน่านและแพร่นะครับก็เป็นในด้านตะวันตกนะครับ ของภาคเหนือนะครับในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนลดลงนะวันนี้เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเน้นที่หนองคายบึงกาฬนครพนมชัยภูมิ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของภาคกลางนะครับฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเน้นที่อุทัยธานีกาญจนบุรีและราชบุรีนะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกวันนี้ฝนก็ยังเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับฝนตกหนักบางแห่งเน้นที่ระยองจันทบุรีและตราดนะครับในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ ในส่วนของกทมกรุงเทพและปริมณฑลวันนี้นะพี่น้องที่อยู่แถวกรุงเทพนะครับก็ มีโอกาสที่จะเกิดฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครและจังหวัดปริมณฑลนะครับรวมหกจังหวัดนะครับ ภาคใต้มาดูภาคใต้นะภาคใต้นี่ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่สีแดงกับเหลืองนะครับ ก็มีฝนฟ้าคะนองนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ เน้นที่ ระยองระนองนะครับขอไประนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับท่านผู้ชม ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยเน้นที่ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชนะครับในส่วนของภาคใต้นี่โดยเฉพาะฝั่งอันดามันนะครับคลื่นมีความสูงนะครับ สองถึงสาม เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวเรือก็ระมัดระวังในเรื่องของการเดินเรือวันนี้นะครับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะครับส่วนฝั่งอ่าวไทยก็คลื่น ต่ำกว่าฝั่งอันดามันนับสูง หนึ่งถึงสอง เมตรแล้วก็ฝนฟ้าคะนองบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง มากกว่าสองเมตรนะครับก็เป็นการอัปเดตข้อมูลในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับเที่ยงบ่ายวันนี้เพื่อที่จะเป็นข้อมูลนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ